สวัสดีครับ รีวิว Kawasaki นะครับ er6n นะครับ คันนี้รถ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ รถปี สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฝังนะครับ ตัวหน้ายุบเข้าไปนะครับ ยางยังนิ่มนะครับ ยางเหลือๆนะครับ ยางเหลือยางนิ่มนะครับ ยางนิ่มหน้าหลังนะครับ โซ่สเตอร์ยังขี่ได้อีกนานอยู่นะครับ ยางหลังก็นิ่มๆนะครับ สีสันถือว่าโอเคนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ ซื้อจากเจ้าของเขาเลยนะครับ เรียนจบแล้วก็เลยขายนะครับ ไมล์วิ่งไปที่ แปดหมื่น นะครับ อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ยังนิ่มๆนะครับ เจ้าของมือเดียวครับ รถรักษาดีครับ รถดูแลดี ตัวนี้เป็นท่อเดิม เอกสารครบโอนภาษี หกเก้า นะครับคันนี้เดี๋ยวต่อให้เป็น หกเก้า เลย ตอนนี้มันขาดมกราหกแปด เดี๋ยวถึงปีหน้าเลยนะครับ มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ